สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมครับจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างไปรับชมกันครับโมเมทำพ่อใหญ่ช็อกคว้า top 4 ทุบอำมหิต 20 แต้มเวียดนามอยู่ไม่ได้ตู้เย็นไม่สนข้าวหลามโพลุยโคโวลีกฤดูกาลหน้าปิยนุชสร้างสถิติอเมริกาขยี้ตาเหนียวเรียกแม่ขุดคนเดียว 29 ลูกพรพันธ์เกิดปราดโด่งดังเกินต้านขึ้นหน้าปก PVF เรียบร้อยเริ่มต้นจากข่าวคราวของน้องโมเมธนชาสุขสดกันก่อนท่านผู้ชมครับในลีกของโคโวเกาหลีใต้ท่านผู้ชมครับกับศึกแย่งที่4นะครับศึกแย่ง top 4ระหว่างสโมสรไฮพาร์ทครับเจอกับทาง IBK วันนี้โอ้โหฮะใครได้ดูนี่ต้องบอกว่าฮือฮาเลยสำหรับตัวแทนจากสาวไทยของเราครับอย่างน้องโมเมธนชาสุขสดถึงแม้ว่าจะไม่ได้ MVP แต่นะครับโมเมวันนี้สุดจริงๆนะครับอำมหิตอีกแล้วครับทุบคนเดียว 20 แต้มนะผู้ชมครับและแต้มสุดท้ายโมเมเป็นคนปิดด้วยนะครับเอสปิดไปเลยก็ต้องบอกว่างานนี้สะเทือนนะครับทำเอาพ่อใหญ่ช็อกตาตั้งนะครับหลังจากที่เกมพลิกกันไปกันมาสุดท้ายแล้วไอพาร์ทบุกไปชนะ IBK 3-2 เซตท่านผู้ชมครับเซตแรกนะครับ25-23 เซตที่2 17-25 เซตที่3 25-19 เซตที่4 21-25 เซตที่5 15-17 แล้วครับทีมเยือนบุกไปชนะอย่างนี้ยึด top 4 จากพ่อใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือจะเชื่อเหมือนกันว่าโมเมนี่โอ้โหมานี่กู้วิกฤตให้กับทีมชนะ 5 เกมติดต่อกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วไปดูสื่อเกาหลีใต้กันหน่อยนะครับจะออกมาพูดถึงน้องโมเมของเราอย่างไรกันบ้างนะครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่ด้วยผู้ชมชนะ 5 เกมติดต่อกันไฮพาร์ทชนะ IBK 3-2 เซตของตำแหน่งอันดับ 4 ไว้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องหวังพึ่งใครแล้วตอนนี้นะครับทำเองเลยว่าอย่างนั้นนะฮะสำหรับสื่อเกาหลีก็พูดค่อนข้างละเอียดนะครับกับฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมท่านผู้ชมเขาก็เน้นมาที่ไฮพาร์ทนี่แหละนะครับทีมที่สร้างปรากฏการณ์มากในตอนนี้นะครับหลังจากที่ไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดแล้วเนี่ยนะฮะสื่อบอกว่าธนัชชาทำไป 20 แต้ม คังโซฮุนทำไป 19 นิโครวาทำไป 18 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันสูงสุดของทีมไอพาร์ทในการแข่งกับ IBK ในเกมนี้ สื่อเกาหลีชื่นชมธนัชชาเอามากๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าใครได้ดูเนี่ยนะครับแม่อยากให้ได้ MVP แหละในเกมนี้นะครับเพราะว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับน้องโมเมของเรานะแต่ MVP ก็ไปตกอยู่ที่นักตบสาวเกาหลีนะฮะท่านผู้ชมขนาดทางฝั่งของนิโคลาวายังไม่ได้เลยนะขนาดเปอร์เซ็นต์การเอาชนะเนี่ยสูงถึง 40% นะครับทำไป 18 แต้มนี่ <laughs> ยังแพ้นะครับคังโซฮุนเนี่ยนะครับที่ก็มีสถิติที่ใกล้เคียงกันนะครับ40นะทำไป 19 แต้มนะครับแต่ธนัชชาของเราเนี่ย20 แต้มนะ อัตราการ เอาชนะเนี่ย 36.9 ก็ต้องบอกว่าน่าจะได้เลยแหละนะครับถ้าดูจากสถิติการเอาชนะแล้วเนี่ยนะครับบวกกับแต้มที่ทำได้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับสำหรับน้องโมเมธนชาสุขสดของเราครับเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วปลื้มเลยนะถึงแม้ว่าน้อง2วิภาวีจะไม่ได้อยู่ในลีกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ก็ยังมีน้องโมเมธนชาสุขสดของเราเนี่ยนะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับสาวไทยของเรานะตอนนี้ซึ่งเรื่องราวของธนชาสุขสดเนี่ยนะครับกำลังเป็นที่พูดถึงกันมากนะจากทางฝั่งของเวียดนามท่านผู้ชมหลังจากที่สาวบิดทรุยนะครับก็เพิ่งคว้า MVP ไปหมาดๆกับทางสโมสร GS ท่านผู้ชมครับและล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งของเวียดนามก็เดินหน้าเต็มตัวนะ นะครับไม่กลัวแล้วนะครับตู้เย็นนะฮะทางเวียดนามครับส่งตู้เย็นครับเข้าประกวดนะครับในการเข้ามาเล่นในโคเวอร์ลีกฤดูกาลปี 2025 ถึงปี 2026 ไม่กลัวข้าวหลามโผล่แล้วนะก็เข้ามาคัดเลยครับ try out ดูแล้วครับว่าจะผ่านไหมสำหรับตู้เย็นท่านผู้ชมครับตู้เย็นบุกโคโวนะฮะงานนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีการตรวจสอบจริงๆนะครับเอาแบบจริงจังเลยเนี่ยผมก็ว่ามีโอกาสเจอสำหรับโครโมโซม XY ด้วยที่ลีกกำลังขยายการตลาดมายังอาเซียนเนี่ยครับโดยเฉพาะฐานของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างสนอกสนใจโคโวเป็นอย่างมากคงผ่านฉลุยผมคิดว่าอย่างนั้นนะได้เห็นตู้เย็นลุยโคโวลีกในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับงานนี้สนุกกันและ ไปดูข่าวคราวจากทางฝั่งของอเมริกากันต่อท่านผู้ชมครับสาวไทยของเราก็ยังคงทำผลงานกันอย่างโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นทางฝั่งของปิยนุชแป้นน้อยครับน้องประวานของเราเนี่ยลงทำการแข่งขันนะครับให้กับทางเลิฟแอตแลนตาบุกไปเยือนสโมสรฮุตตันนะครับแพ้ไป3-2 เซตถึงแม้ว่าจะแพ้นะแต่ผลงานส่วนตัวนี่โหโดดเด่นท่านผู้ชมครับวันนี้ขุดไปทั้งหมดนี่ 90.9% นะสำหรับปิยนุชแป้นน้อยนะท่านผู้ชมครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทีมนะครับต้องบอกว่าเกมรับบอลแรกยอดเยี่ยมมากนะครับรับบอลแรกไป29ลูกถือว่าทำได้ดีครับกว่าเกมก่อนด้วยนะครับ นะเกมก่อนเนี่ยทำไป19ลูกแต่เพียงเท่านั้นนะครับในการรับบอลแรกและนะครับอัตรานะการขุดเนี่ยอยู่ที่ 70.6% แต่เพียงเท่านั้นมาในเกมนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเล่นกันอย่างสูสีซึ่งตอนแรกเห็นเนี่ยก็นึกว่าจะชนะไปแล้วนะครับเพราะว่านำออกไปก่อนเนี่ย2-0 เซตนะครับเซตแรก 21-25 เซตที่2เนี่ย18-25 นะครับนึกว่าจะปิดได้ 3-0 นะโอ้โหแต่เจ้าบ้านอย่างฮุสตันเองก็ฮึดสู้ขึ้นมานะครับมาเป็น 25-21 ครับมาเซตที่4 25-17 และมาดวลกันในเซตที่5ท่านผู้ชมครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าโดนปราดหน้าแซงนะครับ 15-10 นะสู้ไม่ได้เลยเจอบล็อกหนาๆเข้าไปท่านผู้ชมครับบวกกับ ตัวทุบหัวเสาก็ทุบไม่ตายซะด้วยนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผลงานโดยรวมของปิยนุชแป้นน้อยก็บอกว่าโดดเด่นที่สุดในทีมนะครับในการขุดไป29ลูกนะครับมันบ่งบอกถึงเกมรับนะว่า บล็อกเนี่ยมีปัญหานะครับทำให้ตัวขุดนี่ต้องทำงานหนักมากนะครับซึ่งก็ถือว่าขุดได้สำเร็จด้วยนะไม่ใช่ว่าขุดพร่ำเพรื่อนะ อัตราการขุดเนี่ยสูงถึง 90.9% เลยทีเดียวนะครับก็ถึงบอกว่าให้กำลังใจกันต่อสำหรับปิยนุชแป้นน้อยนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็อยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนเช่นกันนะครับสำหรับสาวไทยในลีกของสหรัฐอเมริกานะครับอยู่คนละลีกนะครับกับพรพันธ์เกิดปราดนะท่านผู้ชมซึ่งพรพันธ์จะลงทำการแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมครับให้กำลังใจพรพันธ์กันต่อเพราะว่าตอนนี้ท่านบอกว่าข่าวคราวในลีกของ PVF เนี่ยค่อนข้างโด่งดังมากๆนะครับและเป็นที่จับตามากๆสำหรับลีกนี้พรพันธ์เองหรือว่าเป็น บุคคลสำคัญไปแล้วนะครับถ้าดูจากล่าสุดนะครับขึ้นปกเนี่ยทางฝั่งของ PVF เนี่ยเอาขึ้นปกแล้วนะครับหนึ่งเดียวจากเอเชียท่านผู้ชมโอ้โหเห็นแล้วภูมิใจนะครับในการขึ้นปกของลีกสำคัญของสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับสาวไทยของเราอยู่ในนั้นแหละครับ ไม่ธรรมดาจริงๆตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกจริงนะเพราะว่าทั้งอเมริกานะครับทั้งเว็บไซต์ระดับโลกของ Volleyball World ก็ต่างก็พูดถึงพรพันธ์เป็นอย่างมากนี่คือผู้ที่เปลี่ยนนะครับลีกเนี่ยให้มีความน่าสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะสโมสร Orlando Valkyrie นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยไร้พ่ายมา8เกมติดแล้วนะครับและมันยิ่งจะสำคัญมากไปกว่านั้นเพราะว่านัดที่จะแข่งขันในวันที่9เนี่ยนะครับบัตรนี้ขายหมดไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเหลือจะเชื่อแล้วครับท่านผู้ชมครับโซเอาเรียบร้อยสำหรับบัตรการเข้าชมพรพันธ์นะฮะโอ้เหลือจะเชื่อจริงครับกำลังเปรี้ยงปร้างมากสำหรับ Orlando Valkyrie แหละฮะถือว่าต้องมาลุ้นกันอีกหนึ่งนัดนะครับถ้าแม่ไร้พ่าย9เกมติดนี่แชมป์ท่านผู้ชมแชมป์แน่นะฮะสำหรับแชมป์แรกของสาวไทยในลีกของสหรัฐอเมริกาพรพันธ์เกิดปราดจะจารึกประวัติศาสตร์ตอนนี้ก็จารึกไปแล้วนะ หลังจากที่พาทีมเนี่ยชนะไป8เกมติดเนี่ยนี่คนไทยคนแรกเลยนะที่ทำได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมจริงๆของพรพันธ์เกิดปราดท่านผู้ชมครับลุ้นนัดที่9กันต่อไปท่านผู้ชม EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเชฟปรุงบอลด้วยนะครับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ